ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอกราบถวายความเคารพขอโอกาสต่อหมู่สงฆ์ ท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูป ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม จงมีแด่ญาติโยมท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลาย ที่มาร่วมส่งสการโยมพ่อใหญ่บุญมาวันทวี ในเวลาบ่ายของวันนี้ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเกล้ากับผมและอาตมาภาพ ก็ขอถือโอกาสใช้เวลาในส่วนนี้ เพื่อจะได้น้อมนำพระสัทธรรม อันเป็นหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้ามาปรารภ ให้พี่น้องเหล่าพุทธบริษัท เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตายทั้งหลาย ให้ได้ยินได้ฟัง เพื่อเสริมสร้างศรัทธาคือความเชื่อ พร้อมทั้งวิริยะความภาคเพียรให้เกิดขึ้นมีขึ้น ในดวงจิตดวงใจของเราท่านทั้งหลายจนกว่าจะสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้ที่ประนมมืออยู่ได้วางมือลง ไม่ต้องประนมมือ ลองนั่งเงียบๆขอเวลาเล็กน้อยใช้เวลาคงไม่เกิน30นาที ลูกหลานผู้เสิร์ฟน้ำพอหยุดก็หยุดไว้ก่อน ค่อยเสิร์ฟทีหลัง ถือโอกาสนี้บำเพ็ญบุญกุศล ครั้งสำคัญ ถือว่าเป็นเวลาสุดท้าย เวลาอีกไม่เกิน2 ชั่วโมง ร่างอันไร้วิญญาณของโยมพ่อใหญ่บุญมาวันทวี ก็จะกลับคืนสู่ธรรมชาติ เราในฐานะผู้เป็นญาติ เป็นลูกเป็นหลานจะแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ฟังดีๆนะ แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ให้เกียรติกับผู้ที่จากไป ให้เกียรติกับผู้มาร่วมงานให้กับลูกกับหลานของพ่อใหญ่บุญมา และที่สำคัญให้เกียรติกับตนเอง งานนี้มันเป็นงานสัจธรรม โยมลองนั่ง ยืดกายขึ้นตรงๆหลับตาลงเบาๆหายใจเข้ายาวๆลึกๆหายใจออกยาวๆสบายๆ แล้วแต่เลยนะ คนที่คิดว่าเรามีความรักมีความกตัญญู อยากจะตอบแทนบุญคุณพ่อใหญ่บุญมาก็เป็นวาระนี้แหละ วาระสุดท้าย จะได้บุญไม่ได้บุญเป็นกุศลไม่เป็นกุศลก็เวลานี้ อีกไม่เกิน 2-3 ชั่วโมง จะได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ โดยเฉพาะผู้เป็นลูกเป็นหลาน พ่อใหญ่เลี้ยงเรามาตั้งแต่อยู่ในท้อง จนกระทั่งวันนี้ แม้ลูกหลานจะเป็นครูเป็นหมอเป็นตำรวจเป็นข้าราชการอะไรก็แล้วแต่ จนวันนี้อายุเรา 40-50 คงปฏิเสธไม่ได้ว่าพ่อใหญ่ไม่ได้เลี้ยงจนกระทั่งเรา50จนวันสุดท้าย เลี้ยงกาย ให้ข้าวให้น้ำ เสื้อผ้าอาภรณ์ที่อยู่ที่อาศัย ที่สำคัญคือเลี้ยงจิตวิญญาณ ให้เรารู้ผิดถูก ผิดชอบชั่วดี คนคนหนึ่ง ไม่ว่าเราไม่ว่าเขาไม่ว่าใคร เกิดมาในโลกนี้เพราะแรงบุญ มีศีลห้ามีกุศลกรรมบท10ที่ได้บำเพ็ญเพียรไว้ จนเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาอยู่ในโลกนี้ชั่วครู่ ไม่เกิน100 ปี ต่างคนก็ต้องลาลับ จากโลกนี้ คืนร่างกายที่ยืมมาจากธรรมชาติ จากดินจากน้ำจากลมจากไฟคืนให้ธรรมชาติดังเดิม แต่กระแสจิตวิญญาณที่เที่ยวเร่ร่อนเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้เบื้องต้นไม่รู้ท่ามกลางไม่รู้ที่สุด เราเกิดมาไม่รู้ว่ากี่ล้านชาติ เคยตกนรกมา เคยเป็นเปรตมาอสุรกายมาสัตว์เดรัจฉานมาเคยเกิดเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็นพรหม ยังไม่จบนะ เกิดเป็นมนุษย์เป็นคนนี่ถือว่าสูงสุดแล้ว ถ้าเผลอประมาท สร้างบาปสร้างกรรมผิดศีลผิดธรรม จิตดวงสุดท้ายไม่สวยสดงดงามจิตดวงสุดท้ายไม่ดี จิตดวงสุดท้ายเศร้าหมอง เพราะความโลภความโกรธความหลง ที่มันกุ้มรุมจิตแล้วก็ใจขาดตายเวลานั้น แม้จะสร้างบุญมามากก็ต้องตกนรกอีก กลับไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอีก ฉะนั้นเรามาร่วมงานแบบนี้ อาตมาจึงพูดว่าเป็นงานสัจธรรมความจริงของโลก สัจธรรมความจริงของชีวิต ถ้ามาร่วมงานศพแล้วเราไม่เกิดความสลดสังเวช ไม่สงบ ไม่พิจารณา เราก็จะกินจะเล่น สนุกสนาน ไม่ได้สนใจในหลักศีลหลักธรรม จริงๆเราไม่ต้องสนใจว่าใครพูด แต่เราจะฟังเข้าไปที่เนื้อหา แล้วก็น้อมเข้ามาใส่ตน คนดีคนชั่ว มหาโจรหรือพระอรหันต์ สุดท้ายร่างกายก็คืนให้โลกเหมือนกัน ดินคืนให้ดินน้ำคืนให้น้ำลมคืนให้ลมไฟคืนให้ไฟแต่กระแสจิตวิญญาณเนี่ยไปต่างกัน คนบาปคนชั่วมหาโจร ก็ร่วงลงในทางต่ำ ผู้ที่เป็นคนดีมีศีลมีธรรมสร้างบุญสร้างกุศลอบรมจิตวิญญาณ รักษาจิตไว้ดีจิตดวงสุดท้าย ไม่เศร้าหมองแม้ไม่ใช่อริยบุคคลเขาก็จะไปเกิดในสวรรค์ สวรรค์บ้างพรหมบ้าง น้อยที่สุดก็คือเกิดเป็นมนุษย์ แต่ผู้ที่อบรมจิตขัดเกลาจิตวิญญาณ เอาความโลภความโกรธความหลงออกไปจากดวงจิตดวงใจได้ถึง 25% บุคคลผู้นั้นจิตดวงนั้นเข้าถึงความเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน จะกลับมาเกิดอีกไม่เกิน7ชาติ ในระหว่าง7ชาตินี้จะไม่ตกนรกไม่เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเลย เกิดเป็นแค่มนุษย์กับเทวดา ถ้าชำระกิเลสออกไปได้ถึง 50% กลับมาเกิดในโลกนี้ครั้งเดียว ก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ถ้าเอากิเลสออกจากใจได้ถึง 75% ความโลภความโกรธความหลงความอัดอั้นตันใจน้อยเนื้อต่ำใจอิจฉาริษยาหมดไป 75% เมื่อไหร่ สวรรค์ก็ไม่เกิด คนก็ไม่เกิด ไปเกิดเป็นพรหมสุทาวาส5แล้วก็เป็นพระอรหันต์ที่นั่น ถ้าเอากิเลสออกจากใจได้ถึง 100% สวรรค์ก็ไม่เกิดพรหมก็ไม่เกิด ดับที่นี่ในโลกมนุษย์ ยังเป็นคนเดินไปเดินมาแต่จิตใจนี่พ้นจากการเวียนว่ายไปแล้ว ทำไมอาตมาต้องพูดแบบนี้ เพราะงานนี้เป็นงานความจริง งานตาย ตายแล้วจะเกิดไม่เกิดอีกเรื่อง ถ้ายังเป็นปุถุชนยังไงก็เกิด แต่จะเกิดเป็นอะไร รวมทั้งอาตมารวมทั้งมดทั้งปลวกด้วยเด้ทุกชีวิตเป็นอย่างนั้น เกิดมาใหม่เนี่ยมันไม่แน่นอน เป็นสัตว์นรกก็ได้เป็นเปรตก็ได้อสุรกายก็ได้สัตว์เดรัจฉานมนุษย์เทวดาพรหมได้หมด แต่ถ้าเราพิจารณาถึงสัจจะความจริงว่าชีวิตไม่เที่ยง ที่ปูพื้นฐานมาเนี่ย ชีวิตไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตไม่ยั่งยืนความตายเป็นของยั่งยืน มาร่วมงานศพก็ให้เห็นคนตาย เห็นคนตายก็น้อมเข้ามาใส่ตนว่า ผู้ที่มีร่างอันไร้วิญญาณนอนแน่นิ่งอยู่ในโลงศพไม่ได้แตกต่างอะไรจากเรา ถ้าจะถามดูพ่อใหญ่บุญมา มีเหมือนเราไหม ตั้งแต่ปลายผมถึงฝ่าเท้า เหมือนกันหมด มีหูมีตามีปากมีฟันมีตับมีไตมีไส้มีพุงน้ำเลือดน้ำเหลืองเหมือนกันหมด ต่างกันตรงที่ วิญญาณได้จากร่างนี้ไปแล้ว ครั้นปราศจากวิญญาณร่างกายนี้ก็เปรียบดังท่อนไม้และท่อนฟืนฟังดีๆเด้อโยมเด้อ พิจารณาตาม ครั้นปราศจากวิญญาณร่างกายก็เปรียบดังท่อนไม้และท่อนฟืนหาประโยชน์ไม่ได้ มันน่าเจ็บใจไหม อาหารที่บอกว่าดีมีคุณประโยชน์บำรุงสุขภาพอะไรต่างๆยาดีของใช้ดีๆเราหามาหมด แต่เมื่อสิ้นลมหายใจบอกว่า เปรียบดังท่อนไม้และท่อนฟืนหาประโยชน์ไม่ได้ ถ้าไม่เผาไม่ฝังล่ะ ใครรับได้ สามีก็รับไม่ได้ภรรยาก็รับไม่ได้ลูกหลานญาติพี่น้องรับไม่ได้ทั้งหมด เขารังเกียจบางคนเขากลัว เมื่อมันเป็นอย่างนั้น วันนี้เนี่ยเป็นวันของพ่อใหญ่บุญมา ที่นอนทอดร่างให้ลูกหลานญาติพี่น้องที่มีความรักมีความเคารพมีความนับถือ มาจัดการสรีระร่างกายนี้ให้ เราก็ทำได้แค่นั้นเด้ จะใส่โลงทอง สมมุติว่าสามารถเอาโลงทองคำมาใส่เผาได้ก็ทำไป หรือทำไม่ได้เพียงแค่เอาสาดห่อแบบทั่วๆไปก็เท่ากัน ร่างกายนี้ไม่รู้สุขไม่รู้ทุกข์ไม่ได้ยินดียินร้ายอะไร ดวงจิตดวงใจของผู้ที่จากไปก็ไม่มาสนใจเรื่องการจัดศพตรงนี้ แต่มันสำคัญอยู่ตรงที่ว่า จิตดวงสุดท้ายเนี่ย เป็นยังไง แล้วระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่ใช้ชีวิตยังไง ถ้าเป็นคนมีศรัทธาในทรัพศาสนา ศรัทธาในบุญในกุศล ไม่ว่าจะเข้าวัดเข้าวาให้ทานรักษาศีล บำเพ็ญสาธารณประโยชน์สร้างประโยชน์ให้กับสังคม ในชุมชนบ้านเมือง อันนั้นส่วนหนึ่ง ประกอบกับจิตดวงสุดท้ายเกาะเกี่ยวเอาบุญกุศลได้ก็ไปสู่สุคติได้ อาตมาจึงยกคำตรัสคำสอนพระพุทธเจ้ามาเป็นคำ หัวข้อแห่งการปรารภธรรมในเวลาบ่ายวันนี้ว่า อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกนชัญญามรณังสุเว ความภาคเพียรในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม เป็นสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อรองขอร้องต่อพญามัจจุราช ย่อมไม่มีสำหรับเรา ศาลที่ยุติธรรมที่สุด ใต้โต๊ะบนโต๊ะไม่มี ใช้ไม่ได้ก็คือยมโลก เราทุกคนต้องถูกพิพากษาตรงนั้นทั้งหมด พุทธคริสต์อิสลามไม่เกี่ยว กับศาสนา สัจธรรมความจริงก็อย่างนั้น เหมือนแสงแดดเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับพุทธกับคริสต์อิสลามเชื่อไม่เชื่อไปตากมันร้อนหมด ฝนน่ะ พุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ซิกไม่เกี่ยวไปตากก็เปียก ไฟถ้าเราไปจับมันไหม้หมดไม่เกี่ยวกับศาสนา บาปบุญคุณโทษก็เหมือนกันเชื่อไม่เชื่อไม่เกี่ยว ฉะนั้นโยมรักตนเองไหม ถ้ารักตนเองสงสารตนเองห่วงใยจิตวิญญาณตนเอง จะเชื่อไม่เชื่อก็ลองพิจารณาว่าเรามันต้องตายแน่ๆในวันหนึ่ง วันข้างหน้า วันข้างหน้าจะต้องเป็นวันของเราแล้วเราพร้อมไหม ถามโยมนั่งในศาลานี่ใครพร้อมบ้าง เมื่อไม่ออก ผู้ใดพร้อมสิตายแล้ว พร้อมแล้ววะ เพียงยังบ่พร้อม บุญบ่ทันพ่อย่างได้ก็บ่เกี่ยวดอกพร้อมบ่พร้อมซุ่มเต้นสามศอกออกสามว่าซักแงกๆตายโลดก็บ่อึด บ่เกี่ยวกันเลย จังสั่นญาติโยมจะต้องเตรียมบุญเตรียมกุศล ใส่จิตใส่ใจตนเองไว้ให้ดี เด็กน้อยก็มี โยมเห็นอยู่ใช่ไหม เด็กน้อยรุ่นลูกรุ่นหลานได้ตายก่อนปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายได้จัดงานศพให้ลูกให้หลานก็มากมาย จงจำไว้ว่าเรามาเยี่ยมเยือนโลกนี้ชั่วครู่ชั่วยาม ที่เราได้มาสู่โลกนี้ในฐานะของความเป็นมนุษย์เนี่ย เพราะเรามีศีลห้า มีศีลห้ามีกุศลกรรมบท10ที่ทำไว้เพียงพอ จึงได้พาสปอร์ตได้ตั๋วมาสู่ภพภูมิมนุษย์ แต่ใครจะอยู่ได้นานไม่นานนั่นขึ้นอยู่กับวีซ่า เหมือนกับเดินทางไปต่างประเทศ มีพาสปอร์ตประชาชนทั่วโลกแต่วีซ่านี่ไปได้ชั่วครู่ชั่วยามบางคนได้วีซ่า10 ปี20 ปี3 ปี1 ปี6 เดือน อันนั้นก็แล้วแต่ว่าเราสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีไว้มากน้อยเพียงใด แล้วเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีใครรู้อาตมาก็ไม่รู้ว่า จะมีเวลารำอยู่ในโลกนี้ทำคุณงามความดีสร้างประโยชน์ให้กับตนเองกับสังคมประเทศชาติอีกกี่วัน เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเตือนพวกเรา วันสุดท้ายก่อนพระองค์จะดับขันธ์ปรินิพพานวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะเธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด เรามีความตายเป็นที่สุดชีวิตไม่ยั่งยืนความตายเป็นสิ่งที่ยั่งยืนชีวิตไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง วันนี้เรายังมีกายมีใจทำงานร่วมกันอยู่ แม้จะเจ็บบ้างป่วยบ้างจะแก่ชราอะไรก็แล้วแต่ แต่เรายังมีกายมีจิตทำงานร่วมกันสามารถสร้างบุญสร้างกุศลได้ สร้างคุณงามความดีได้ ผู้เป็นลูกเป็นหลานก็ยังสามารถที่จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ เลี้ยงกายเลี้ยงใจ เลี้ยงกายพ่อแม่ก็เหมือนกับท่านเลี้ยงเรามา ให้ข้าวน้ำเสื้อผ้าอาภรณ์ที่อยู่ที่อาศัยยารักษาโรคเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลรักษา แต่อันหนึ่งที่สำคัญก็คือเลี้ยงใจท่าน ลูกหลานเป็นคนดีรักกันสามัคคีกัน ไม่สร้างปัญหาให้พ่อแม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจ อันนั้นจะเป็นยาอายุวัฒนะ อันนี้โยมไม่ต้องเชื่ออาตมาเลย โยมก็คงจะมีความรู้สึกไม่ต่างกัน ถ้าลูกหลานโยมเป็นคนดี โยมมีความสุข ลูกหลานรักกันสามัคคีกันโยมก็มีความสุข ยิ่งลูกหลานเป็นคนดีแล้วทำประโยชน์ให้กับโลกกับสังคม ผู้คนได้พึ่งพาอาศัยใบบุญของลูกของหลานตัวเองนั่นยิ่งเป็นความภาคภูมิใจกว่าได้เงินได้ทองเป็นแสนเป็นล้าน จึงฝากญาติโยมทุกคนว่า เราในฐานะเป็นลูกทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้ ทุกคนเป็นลูก ทุกคนเป็นพ่อเป็นแม่ ทุกคนเป็นพี่ทุกคนเป็นน้อง คือเราคนคนหนึ่งมันมีฐานะหลายๆอย่าง ถ้าหากเราเข้าใจก็ทำงานตามหน้าที่ของเราแต่ละบทบาทให้มันถูกต้องที่สุด งดงามที่สุดอันนั้นก็จะเกิดความสะดวกความปลอดภัยความโล่งโปร่งเบาในใจ คุณงามความดีเหล่านี้เราสามารถจะอุทิศส่งไปถึงญาติผู้ล่วงลับเหมือนวันนี้ ลูกทุกคนหลานทุกคนญาติทุกคน พี่น้องชาวบ้านโพนขวาว บ้านใกล้เรือนเคียงที่ รู้จักคุ้นเคยมีความเคารพนับถือกับพ่อใหญ่บุญมาวันทวี เรามาในฐานะญาติมาในฐานะแขกผู้มีเกียรติ ในฐานะแขกผู้มีเกียรติ มาในฐานะคนรักกัน คนเคารพกันคนนับถือกัน แล้วที่สำคัญเนี่ยอาตมาชวนโยมฟังเทศน์แล้วก็เจริญสมาธิเพื่อให้มันเกิดบุญที่สุด อันนี้คือวาระสุดท้ายประเด็นสุดท้ายที่จะปรารภ บุญอันใดมันจะมากเกินไปกว่าการฟังธรรมการเจริญสมาธิ คนที่ชอบฟังเทศน์ฟังธรรมก็จะได้ยินบ่อยๆว่าทานนี่เป็นบุญระดับหนึ่ง ทาน100 ครั้งบุญก็ยังน้อยกว่ารักษาศีลห้าให้สะอาดบริสุทธิ์ครั้งหนึ่ง รักษาศีลห้าสะอาดบริสุทธิ์100 ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการเจริญสมาธิครั้งหนึ่ง นี่เรานั่งหลับตาดูลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกแม้จิตไม่สงบเลย บุญก็ยังมากกว่าให้ทานเป็น100 ครั้งรักษาศีลห้าเป็น100 ครั้ง แต่ถ้าใจเรานิ่งจิตเรานิ่ง มันมีอยู่เลย นี่นั่งอยู่นี่ คนที่นั่งแต่เบื้องต้นเห็นลมเข้าลมออกลมเข้ารู้ลมออกรู้กายเขาจะเบา เป็นทุกคนถ้าทำกายจะรำงับ กายเนื้อรำงับบางทีไม่เห็นว่าตนเองไม่รู้สึกว่ามีร่างกายเลย อันนี้กายเนื้อ สองกายลมรำงับ แม้แต่ลมหายใจก็ดับไปได้ ไม่รู้สึกว่ามีลมหายใจอันนี้เป็นขั้นตอนของสมถะ บุญกุศลมากกว่าทอดกฐิน100 กอง แต่ถ้าจิตเรานิ่งลงไป มันสว่างจ้าถอนออกมาแล้วพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของชีวิต เห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตาปรากฏขึ้นแม้จะชั่วแป๊บเดียวเท่ากับสายฟ้าแลบแป๊บๆแต่ว่าปัญญามันเกิด อันนี้บุญได้มากกว่าจิตสงบเป็นวัน เข้าสมาธิได้เป็นวันก็ยังได้อานิสงส์น้อยกว่าจิตไปเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วในงานศพอย่างนี้ มันเป็นงานแสดงสัจธรรมอนิจจังทุกขังอนัตตาแจ่มแจ้งที่สุด แล้วโยมจะไปเอาบุญอันไหนล่ะ จะขายนาทั้ง10ที่มาทำบุญมันก็ยังได้น้อยกว่าการเจริญสมาธิฟังธรรมเนี่ย บุญยังน้อยกว่านี้อีกอันนี้ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่สตางค์เดียว เพราะอาตมาเห็นว่าพ่อใหญ่บุญมาเป็นคนหนึ่ง ที่ดูแลวัดวาอารามต่างๆวัดบ้านคนขวาวก็ตามวัดป่าทรายทองก็ตาม ถ่ายทอดศรัทธานี้ไปถึงลูกถึงหลาน ทำกฐินทำผ้าป่ามาวัดบ้านคนขวาวมาวัดป่าทรายทองเนี่ย กี่ครั้ง จากพ่อใหญ่อบรมสั่งสอนเป็นสื่อชักนำแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายวาระสุดท้าย2 ชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่ร่างกายพ่อใหญ่จะกลับคืนสู่ธรรมชาติแล้วเราจะไม่เห็นกันอีกเลยจนกว่าเราจะตาย จะทำบุญอะไรจะได้มากกว่านี้ อาตมาจึงชวนญาติโยมทำ คนที่เชื่อคนที่มีศรัทธามีความเคารพต่อพ่อใหญ่ทำคนนั้นก็เกิดบุญกับตนเอง ได้บุญมา 100% หรือว่า100 ตัวอุทิศให้พ่อใหญ่บุญมาบุญเราไม่หมด จาก100มันจะเพิ่มเป็น110โยมจะเอายังไงทีนี้ วันนี้เป็นวันของพ่อใหญ่ เราทำบุญอุทิศให้พ่อใหญ่แต่วันต่อไปมันจะเป็นวันของเราอาตมาด้วย ที่อาตมาถามว่าเราพร้อมไหมไม่ใช่มาพูดเล่นกัน เรามั่นใจไหมว่าเรามีคุณงามความดีมีบุญกุศลไว้เพียงพอแม้แต่มั่นใจว่ามีแล้วมันยังไม่พอนะ สมมติว่าเราทำบุญทำกุศลไว้เต็มที่ทำดีตลอดชีวิตแต่มั่นใจไหมว่าเวลาลมหายใจสุดท้ายจะดับลงเนี่ย ใจเราจะไม่เศร้าหมอง ไปโกรธใครสักคนหนึ่งไปเกลียดใครสักคนหนึ่งไปอาลัยอาวรณ์กับทรัพย์สินสมบัติสักนิดหนึ่ง ทำดีมาตลอดจิตดวงสุดท้ายไปคิดถึงสัตว์เดรัจฉานไปคิดถึงหมาไปผูกพันกับหมาตายปั๊บไปเกิดเป็นหมาเลย ผูกพันกับแมวตายปั๊บเกิดเป็นแมวเลยผูกพันกับวัวควายไปเกิดเป็นวัวควายเลยจิตดวงสุดท้ายนะ ถ้าผูกพันกับทรัพย์สินสมบัติแก้วแหวนเงินทองก็เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ไปสิ ตรงนี้การเจริญสมาธิจึงเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรกเลย ที่อาตมาย้ำเพราะเห็นพวกเราเป็นพี่เป็นน้องกันทั้งหมดเลย อันนี้คืองานศพ มองดู แล้วก็ย้อนมาใส่ตน นะให้เราเข้าใจอย่างนี้ มันเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับสัจธรรมความจริง ผู้เป็นลูกเป็นหลานก็แน่นอนละบางทีก็ต้องเศร้าใจสลดสังเวชมันเสียใจจริงๆอาตมาก็ยอมรับ มันยากที่จะหักใจว่ายากที่เรารักเราเคารพนับถือยิ่งเป็นพ่อเป็นแม่ล่วงลับจากไปเนี่ยจะบอกว่าอย่าร้องไห้อย่าทุกข์มันเป็นไปยากมาก เมื่อมันห้ามใจไม่ได้ก็ต้องทำบุญทำกุศลให้ท่าน นะที่เราทำกันมาแต่มาเห็นว่าใช้เวลาคงพอสมควรประมาณ30 นาที 2 นาทีสุดท้ายลองตั้งใจอีกทีสิ หลับตาลงทุกคนทุกคนใครอยากให้บุญพ่อใหญ่บุญมามากๆ หลับตาลง ลองมีสติรู้ที่จุดลมกระทบที่ปลายจมูกนี่ หายใจเข้ายาวๆ หายใจออกยาวๆทำจิตให้นิ่งยืดกายตรงๆทำจิตให้นิ่งๆแล้วพยายามให้เห็นลมเข้าลมออกจริงๆหายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ อาตมางดการใช้เสียงประมาณ1 นาที